ห้า ข้อดีของการเทรดสั้นก็สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนนะครับผมที่ผมเคยทำคอนเทนต์พูดถึงเกี่ยวกับเปรียบเทียบระหว่างการเทรดสั้นกับเทรดยาว ซึ่งบอกตรงๆว่าในคลิปนั้นผมค่อนข้างจะพูดไปในมุมของมือใหม่ แนะนำมือใหม่ ซึ่งผมแนะนำไปว่าถ้าต้องเลือกอย่างจริงผมแนะนำเป็นการเทรดยาวทำให้วันนี้ผมปิ๊งไอเดียใหม่คืออยากจะมาพูดในมุมข้อดีของการเทรดสั้นดูบ้าง เพราะว่าเทรดยาวมันก็มีข้อดีของมันนะครับผมแต่ว่าการเทรดสั้นหรือ scalping มันก็มีข้อดีเฉพาะตัวที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป โดยเฉพาะสำหรับคนที่นิ่งเร็วคิดไวแล้วก็กล้าตัดสินใจนะวันนี้ผมจึงจะพาไปดู ห้า ข้อดีของการเทรดสั้นที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็ไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่ามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลยนะครับผมรู้ผลเร็วได้พัฒนาเร็ว หมายความว่ายังไงการเทรดสั้นนะครับผมเทรดจบภายในไม่กี่ชั่วโมง ไม่กี่นาที หรืออาจจะไม่กี่วินาทีเลยก็ได้นะครับผมทำให้คุณเห็นจุดผิดพลาดของตัวเองทันทีและแก้ไขมันได้ อธิบายเพิ่มเติมนะผมไม่ต้องรอนานเพื่อรู้ว่าระบบ work ไหมคุณอาจจะใช้เวลาแค่วันเดียวในการ test ระบบนั้นๆนะผมแก้ไข mindset หรือพฤติกรรมได้อย่างเร็ว ฝึกวินัยแบบเข้มข้นในเวลาที่อัดแน่น ต่างกับการเทรดยาวนะผมเทรดยาวคุณอาจจะเทรดได้แค่วันละเทรดหรือคุณอาจจะต้องรอเป็นวันไม่ได้เทรดเลยก็เป็นไปได้นะผมแต่ในการเทรดสั้นคุณอาจจะได้เทรดหลายไม้ภายในไม่กี่ชั่วโมงก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถกลับมาย้อนมองตัวเองหลังเทรดได้อย่างรวดเร็วน่าจะทำให้คุณพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยนะผมเปรียบเทียบกับการเทรดแบบยาว ข้อดีข้อที่สองนะผมไม่ต้องแบกรับข่าวหรือเหตุการณ์ในระยะยาว หมายความว่ายังไงเทรดสั้นมันจะอยู่แค่ใน time frame สั้นๆนะครับผมอาจจะแค่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ไปจนถึง เอ็ม สามสิบ หรือใหญ่สุดๆเพื่อดูภาพรวมหรือแท่งเทียนก็อาจจะเป็น เอช หนึ่ง แค่นั้นนะครับผมซึ่งนั่นส่งผลให้คุณไม่ต้องไปปวดหัวกับเศรษฐกิจโลก หรือว่านโยบายนู่นนี่นั่น นโยบายเงินเฟ้ออะไรต่างๆ นานา ไม่ต้องรอประกาศใหญ่หรือวิเคราะห์ข่าวข้ามคืน ใช้แค่ price action นะครับผมแล้วก็ technical ล้วนๆ เหมาะกับสายกราฟนะครับผมไม่อยากวิเคราะห์พื้นฐาน ถ้าอธิบายให้เห็นภาพก็ตอนนู้นในเทรนภาพใหญ่นะผมอาจจะเป็นเทรนขาขึ้นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับผมแต่ในสายเทรดสั้นคุณมองลึกเข้าไปในกราฟแค่ตรงนี้ คุณอาจจะเห็นเป็นอย่างอื่น ซึ่งมันสามารถ sell ได้ สมมุติคุณสามารถ sell ได้ในกราฟเล็กคุณ sell ไป คุณก็อาจจะ sell ไปตึบและเก็บแค่ สองร้อย จุด สามร้อย จุดเก็บสั้นนะครับผมนั่นก็อาจจะทำให้คุณทำกำไรได้พอ ที พี ปุ๊บก็อาจจะปุ๊บปุ๊บแล้วก็กลับไปขึ้นต่อ ลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะผมในการเทรดสั้น คุณไม่จำเป็นต้องดูเทรนใหญ่นะผมโอ้มันเป็นเทรนขาขึ้นต้องเน้น buy คุณอาจจะดูใน เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ เอ็ม หนึ่ง นะครับผมเจอจังหวะสวยๆที่สามารถเก็บกำไรจาก price action ได้ด้วยการ sell ลงมาก็ไม่ผิดนะครับผมก็ sell ไป ข้อดีข้อที่สามนะผมเหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยเทรดจบภายในวันเดียว ก็บางคนอาจจะทำงานประจำหรือเรียนอยู่นะครับผมอาจจะมีเวลาแค่ตอนเช้านิดหน่อยตอนเย็นนิดหน่อยวันละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ซึ่งการเทรดสั้นนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมาเฝ้ากราฟดูตามตลาดทั้งวัน อธิบายเพิ่มเติมก็คือคุณแค่วางแผนนะผมเข้ามาแล้วก็จบแบบไม่ต้องเฝ้ากราฟยาว ว มีชีวิตอื่นนอกจากกราฟได้ก็คือมีเวลาไปทำอย่างอื่น ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรมากตรงตัวตามนี้เลย เทรดสั้นมันก็จบเร็วนะครับผมทำให้คุณมีเวลาไปใช้ชีวิต มีเวลาไปทำอย่างอื่น นอกจากนั่งดูกราฟนั่นเอง ข้อดีข้อที่ สี่ ควบคุมความเสี่ยงได้อย่างแม่นยำ วงเล็บ risk control การเทรดสั้นนะครับผมมักจะใช้ เอส แอล ที่แคบแล้วก็ อาร์ อาร์ ที่สูง อันนี้บอกก่อนว่าไม่เสมอไปนะครับผมขึ้นอยู่กับแผนการแล้วก็ระบบของคนนั้นๆด้วย แต่โดยส่วนมากแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่งถ้าคุมดีๆเนี่ยคุณจะเสี่ยงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง สองเปอร์เซ็นต์ต่อไม้เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งน้อยมาก แต่มีโอกาสรับผลกำไรและผลตอบแทนมากกว่านั้นหลายเท่า อธิบายเพิ่มเติมนะผมถ้าแพ้สามไม้ติดคุณอาจจะเสียแค่ สามเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ไม่เจ็บหนักถ้าชนะหนึ่งไม้แบบ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม ก็ทำให้คุณกลับมาบวกทันที ตรงนี้ถ้าอธิบายแบบภาษาง่ายๆ คือ เอส แอล คุณสั้นนะครับผมและคุณกะชนะแบบอิ่มยาวๆ กินคำใหญ่นะครับผมคุณอาจจะเปิด order buy เข้าไปปุ๊บตรงนี้ เอส แอล คุณอาจจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับผม เอส แอล ของคุณและ ที พี ของคุณอาจจะอยู่ตรงนี้ ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วผมถ้าคุณ ที พี ก็คือกินอิ่มๆเลยนะครับผมข้อที่ห้านะครับผมมันใช้เงินน้อยกว่าวงเล็บในหลายกรณี คนเทรดสั้นไม่จำเป็นต้องถือหลอตใหญ่หรือใช้ margin ที่สูงนะครับผมเพราะว่าในการ scalping จะใช้การเก็บไวครับผมทำกำไรไวเก็บเร็ว แล้วก็ใช้หลอตที่พอดีกับการควบคุมความเสี่ยงนั่นเอง อธิบายเจาะจงเพิ่มเติมนะผมมันเหมาะกับพอร์ตที่เล็กนะผมและเทรดเดอร์ที่ยังไม่กล้าแบกรับ position ข้ามคืน ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงจาก swap หรือ gap เปิดตลาดเทรดเสร็จนอนหลับสบาย ข้อดีอันนี้ผมก็ได้พูดเป็นคลิปก่อนด้วยนะครับผมว่าในการเทรดสั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องมาเครียดหรือกังวล position ที่เปิดอยู่เพราะคุณใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีก็ปิด position เรียบร้อยแล้วนะครับผมรู้ผลกำไรเรียบร้อยต่างกับการเทรดยาวนะครับผมซึ่งอาจจะต้องแบกรับ position ข้ามคืน สรุปท้ายคลิปก็จุดประสงค์ที่ผมทำคลิปนี้ออกมา ไม่ได้จะบอกว่าการเทรดสั้นมันดีกว่าการเทรดยาวนะครับผมแต่มันอาจจะเหมาะกับบางคน ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือคนที่เทรดมาสักพักแล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่คิดไวตัดสินใจไวและใจนิ่งพอเวลาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจด้วยความรวดเร็ว การเทรดสั้นอาจจะเป็นสไตล์ที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย ก็ขอให้ทุกคนหาสไตล์ของตัวเองให้เจอนะครับผม แล้วก็เทรดอย่างมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับผม